คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณมาฝากท่านผู้ชมครับ ก็อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณก็ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ยิ่งใกล้วันหวยออกก็มีนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มักจะเดินทางไปที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ เพื่อไปขอโชคขอลาภขอพรจากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ และที่พลาดไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มักจะไปส่องที่อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณครับ ไปส่องน้ำตาเทียนตีเป็นเลขเด็ดออกมา ซึ่งอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณก็ได้ทำพิธีเลขโสรสตะ ซึ่งเป็นพิธีโบราณครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณจะมีตัวเลขอะไรกันบ้างครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างครับ ตัวแดงๆครับหยดน้ำตาเทียนที่ประกอบพิธีโสรสตะพิธีโบราณครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างครับ ลองส่งดูลองตีดูนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะตีไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ แอดมองเห็นข้างบนเลขคู่นะครับ ได้แก่เลข 1 กับเลข 6 ตรงกลาง 3 ตัวรวมกลุ่มกันอยู่ มีเลข 8 เลข 2 เลข 5 แล้วก็ลอยเด่นอยู่ข้างล่างโดดๆเด่นๆตัวเดียวก็คือเลข 7 ครับ ทั้งหมดทั้งมวลมีเลข 1 เลข 6 เลข 8 เลข 2 เลข 5 เลข 7 ครับ แต่ที่จับกลุ่มตรงกลางเลข 8 เลข 2 เลข 5 ครับ เดี๋ยวแอดก็จะรวมชุด 2 ตัว 3 ตัวมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ชุด 3 ตัวแอดรวมมาได้ 825 นะครับ ที่จับกลุ่มตรงกลางนะครับ และก็ 167 ครับที่ลอยอยู่ตรงข้างๆนะครับ เลข 1 เลข 6 เลข 7 ออกมาจากกลุ่มนะครับ แล้วก็ 827 ครับ 857 257 ได้ครับชุด 3 ตัวครับ ส่วนชุด 2 ตัวแอดรวมจับมาได้ 16 17 82 85 87 25 57 ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะแปลหรือว่ารวมเป็นแนวทางของท่านผู้ชมก็ได้นะครับ เลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ก็มาให้โชคให้ชัยในวันที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับงั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่ 1 เมษายน 64 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ